ยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุคติงยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
สาธุ
กำลังหัน มีเวลาทำงานอีกไม่เท่าไหร่แล้วนะ ทำให้เต็มที่ เดี๋ยวจะขออนุญาตนะเดี๋ยวจะสักการะนี่แหละแล้วก็จะอาราธนาพระปริตรเจริญพุทธมนต์แล้วก็ทำพิธี บรรจุยกฉัตรเลย นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สเกกาเมจารุเปกิริสิกิลาตเตจันตาลิเกวิมาเนติเประเตจกาเมนตรุวนากหาลเนเกหาวันตุมิเกเตภูมาจยันตุเทวจลตาลวิสเมยกากันทปนาคา ทิฏฐันตาสันติเกยังมุนิวรวาจนังสาทโวเมสุรนันโต สาทโวดูลาสะปุริสะตั้งหลายตั้งหญิงใจสุนันตุจุงจักฟังยังวรวาจนังยังบาลีธรรมอันประเสริฐแห่งพระพุทธเจ้าวันใดสันติเกตในสำนักแห่งผู้ข้าตั้งหลายณวัดพระธาตุเจ้าปีตุกีแห่งเนยกะคันธปนาคา คือว่าโลกเทวดาติฏฐันตาอันจักอยู่ภูมิมาจะอยู่เหนือแผ่นดินก็ดีสเกในเมืองฟ้าก็ดีกาเมในกามโลกคือเมืองคนและจันฟ้าทั้งหกก็ดีรูเปอันอยู่ในรูปประพรหม16ก็ดี คิริสีกิราตเตอันอยู่จอมเขาขึ้นเบื้องบนก็ดีจันตาลิเขอันอยู่ในอากาศก็ดีวิมานเนอันอยู่ในวิมานคำปราสาทก็ดีที่เป อันอยู่ในทวีปในเกาะก็ดีสเตจะอันอยู่ในเมืองก็ดีคาเมอันอยู่ในบ้านในนิคมก็ดีตรุวนากาลเนอันอยู่ในป่าไม้คุมเครือเขาก็ดีเกเตในให้นาก็ดีกูหาวันถุมอันอยู่ในถ้ำก็ดี เคหาวันถูมันอยู่ในเฮือนก็ดีชลตะจงพิจารณาดู ละสเมในน้ำในบกในที่บ่อลาบ่เพียงจยันโตจงมาโสตุงเพื่อจะฟังยังวรวาจานังยังบาลีธรรมมันประเสริฐแห่งพระพุทธเจ้าปฏิเตอ ปุริมัญจาดิสาราชาตตรัตถปัสสสติคันธปทานาธิปติมหาราชายาสสิสุปุตตหิตัสสะภะเวนามนามหาปลาสราชาสาปุเตสทาสติงกรนตุโน Dakkhiṇañca disaṃ rājā virūḷho taṃ pasāsati, kumbhaṇḍānaṃ ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāhi tassa bahavo indanāmā mahabbalā, virūḷho saha putte sadā sotthiṃ karontu no. Pacchimañca disaṃ rājā virūpakkho pasāsati, nāgānañca ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāhi tassa bahavo indanāmā mahabbalā, virūpakkho saha putte sadā sotthiṃ karontu no. Uttarañca disaṃ rājā kuvero taṃ pasāsati, yakkhānañca ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāhi tassa bahavo indanāmā mahabbalā, kuvero saha putte sadā sotthiṃ karontu no. Purimaṃ disaṃ dhataraṭṭho, dakkhiṇañca virūḷhako, pacchimena virūpakkho, kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā samantā caturo disā, daddallamānā aṭṭhaṃsu sadā sotthiṃ karontu no. Sādhu. เวลาอาจารย์นี้ก็หากเป็นวันดี ทิฏฐิอนุเสก เห็นว่าเป็นวันบรรจุพระบรมสารีริกธาตุและยกฉัตรยังว่าพระธาตุเจ้าปิตุคี ณ ที่นี้ บัดนี้สมณศรัทธาและมูลศรัทธาผู้ข้าทั้งหลาย ทั้งภายในและภายนอก ทั้งภายในก็มีข้าเจ้าพระครูบริรักษ์บรมธาตุเจ้าเป็นเก๊าเป็นประธาน และเจ้าอาวาสวัดอากูปิตุคีที่นี้ คือพระอาจารย์นะ ณัฐวุฒินา ฐานวโร และคณะสงฆ์จากหลายจังหวัดหลายอำเภอ มูลศรัทธาทั้งหลายใกล้ๆ ทั้งภายในคณะศรัทธาก็หมายมีคุณอำนาจคุณแม่อำนวย คุณงานกาญจนาสงวนศิลา คุณคณะกองทุนดอกบัวกลางน้ำ คุณลุงชัยวิริยะบัณฑิตกุล และคณะศรัทธาทั้งหลาย คณะศรัทธาบ้านขุนหาญก็ดี บ้านปิตุคี บ้านไก่ ขุนห้าขุนสอง และคณะศรัทธาที่บ่กี่ที่ก็ใกล้ๆ จุผู้จุคน ก็ได้ปากันลงคงไว้ตกแต่ความน้อมยังมายังสัพพะวัตถุทาน เพื่อจะบรรจุพระบรมสารีริกธาตุก็ดี ได้สักการะปู๋จาก็ดี วันนี้ถึงเวลาที่จะได้ทำการบรรจุพระธาตุและยกฉัตรแล้ว ข้าเจ้าทั้งหลายเตรียมน้ำขมิ้นส้มป่อยเด้อ ขมิ้นส้มป่อยที่วัด แต่คืนน่ะ ที่เราเจริญพุทธมนต์ไว้นี่เลย ข้าเจ้าทั้งหลายจะได้ทำการบรรจุพระธาตุยกฉัตร ก็ขอเชิญนั้นเทวดาทั้งหลายมาเป็นพยานสักขีพยาน อันว่าศรัทธาสมณศรัทธาผู้ข้าทั้งหลายได้น้อมแปลงในกาลวันนี้ ก็เป็นปัจจัยให้ถึงความพ้นทุกข์คือนิพพานอยู่ผู้จุคนจุตนจุองค์นั้นจึงมีตั้งแต่นี้ต่อไป หากยังเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในวัฏสงสารก็หื้อได้ ปบปะปานาผู้พระพุทธศาสนา จุภพจุชาติจุ ถึงเข้านิพพานนั้น จึงจักมีคำว่าบ่มี หรือว่าไม่มี จงอย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายทุกตัวตนทุกผู้ทุกองค์ อันนี้ก็บริบูรณ์แล้ว ด้วยกายวาจาใจอันใดหากได้พลั้งพลาดไปในพระธาตุพระบาทตังหลายตังมวลก็ดี อันนามีในสถานใกล้ๆ ที่นี้จากวัตถุก็ดี ก็ข้าเจ้าก็ขอลวดขอสุมาในกาลบัดนี้ อันขันธ์ห้าก็มีครับ พระปู๋จาก็มี มันยุ่งกันนะ อาจารย์ว่าอะ ขันธ์ห้าก็มี โยมเอาขาเตียนห้าอัน ธูปห้าอัน ดอกไม้ใส่แดงไป ด่วนเลย จะได้ขอสุมายังพระเจ้าห้าประก๋านนะ ในกาลวันนี้ อันนี้เอามีวิธีจับไปเลย เพราะมันจะว่าไปเลย ตามบาทบาลีว่า เอาว่ากำละมาให้มันครบสูตร ยกขันธ์ห้า หนังสือมีป่ะ มีไหน ว่าเลย ตามบาทบาลี องค์สรีสัพพัญญูพระพุทธเจ้าว่า นะมามิ พุทธัง คุณะสาคะรันตัง นะมามิ ธัมมัง มุนิราชะเทสิตัง นะมามิ สังฆัง มุนิราชะสาวะกัง นะมามิ กัมมัฏฐานัง นิพพานัง ปะทะมุปยัง นะมามิ